รู้ว่าผมจะอยู่ในวงการบันเทิงได้อีกนานแค่ไหนผมจะมีงานละครมีงานเพลงอย่างนี้อีกนานแค่ไหน ซึ่งก็อยากจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ค้ำชีวิตตัวเองไว้ฮะซึ่งก็พยายามหาตัวเองที่ มีความสามารถด้านใดที่ไม่ใช่งานในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเล่นละครหรือร้องเพลง เราก็จะดึงออกมาพยายามหาตัวเองให้เจอ แล้วก็จะได้ใช้ชีวิตตรงนั้นในเวลาที่เราไม่ได้มีงานในวงการบันเทิง
ค่ะนอกจากเรื่องเรียนที่คุณพ่อย้ำนะคะเรื่องการใช้ชีวิตอย่าประมาทที่คุณแม่ย้ำมีเรื่องไหนคำสอนไหนที่จำขึ้นใจมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ใช้บ่อยที่สุดคะ
ก็ทุกวันนี้ก็จะย้ำอยู่เสมอกับคำพูดเดิมๆที่แม่คอยเตือนนะฮะเพราะว่าเวลาเราอยู่ในวงการบันเทิงเราก็จะมีสิ่งยั่วยวนเยอะแยะมากมายที่ทำให้เราเขวนะฮะถึงแม้ผมจะอายุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
28 แล้วบางทีผมก็จะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเองเขวเช่น
ค่ะ
ผมก็ชอบรถเหมือนพี่ภูอย่างเงี้ย
แล้วคะรุ่นเดียวกันหรือเปล่าคะเชฟโรเลต
นะ ฮะ ซึ่งใช่ฮะซึ
ค่ะ ค่ะ
่งรถบางยี่ห้อเงี้ยถ้าเกิดเราซื้อเกินตัวอย่างเงี้ยซึ่งผมเคยชอบรถอยู่ยี่ห้อหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ซูบารุอิมเพรซ่าฮะมันสี่
ค่ะ รุ่นนี้เป็นไงคะ
รู้ไหมฮะรู้ไหมฮะรุ่นนี้เป็นไงครับพี่ภูครับ
รุ่นนี้เป็นไงคะพี่ภู ซูบารุอะไรนะ
อิมเพรซ่าครับซูบารุ
อ่า
มันเป็น5ประตูครับมีรุ่น4ประตูด้วย
นี่นะฮะถูกต้องฮะนะฮะ
โอ้โห
นะคะ กว้างถูกแถวเรียง4ครับ
นี่ยังไงฮะราคาอยู่สมุนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ภูครับ
โอ้โห
ราคาที่ยังไม่ได้ค้นหาครับ
ครับโอ้ยังไม่ค้นหานะฮะ
อ๋อค่ะที่น้องตุ้ยชอบเป็นสี่ประตูหรือห้าประตูคะ
สี่ประตูครับตัวแข่งครับผมที
อ๋อ่
ยั่วยวนผมแล้วก็จะมีแม่คอยค้ำอยู่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดซื้อคันนี้มาเนี่ยพ่อแม่ลูกอาจจะต้องนอนกันในรถนะฮะเพราะมันรถมันราคา4.5 ล้านนะฮะซึ่งก็เลยพยายามค้ำตัวเองซึ่งมันมีอะไรยั่วยวนเยอะแยะมากมายซึ่งก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
คอยมีแม่กับป๊าคอยเตือนสติอยู่ตลอดเวลาว่า เวลาการทำงานเนี่ยให้นึกถึงเวลาความเหนื่อยแต่ละปีที่เราผ่านมาอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งก็ถ้าเรายังไม่พร้อมจริงๆหรือเรายังไม่ถึงขนาดมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเราก็ยังไม่ควรที่จะทำอะไรแบบนี้แล้วก็จะอยู่ ในระดับความพอเพียงของเรา
อืมชื่นใจไหมคะคุณแม่คะได้ฟังน้องตุ้ยพูดแบบนี้ไม่ซื้อ4.5 ล้านกับซูบารุ
ตอนนั้นก็คลั่งอยู่เป็นหลายเดือนเหมือนกันละจ้ะ
อ๋อพร่ำอยู่หลายเดือนนะคะ
แต่ก็บอกกับเขานะจ๊ะว่าเราไม่มีกล้องส่องอนาคตนะลูก
ค่ะ อ่า
เอาได้ค่ะแต่เราต้องมีเป็นร้อยล้านเหมือนที่เขามีกันถึงเอาแต่นี่ดีว่าเขาเป็นคนที่ว่าเชื่อฟังดีจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
เราพูดเราเออแล้วใครจะเชื่อเรานะคะแต่ก็หน้างออยู่เหมือนกันหลายเดือน
ค่ะ
ก็จะมีอารมณ์แบบอารมณ์แบบลูกคนเดียวครับเพราะว่าสมัย
จ้ะจ้ะจ้ะ
ค่ะ
ก่อน
ใช่จ้ะใช่
ค่ะ
แม่ก็จะตามใจเยอะมากแต่ตามใจก็จะตามใจแบบมีกรอบมีเขตนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอโตมาก็จะมีก็เรียกอะไรพอเราได้ทำงานหาเงินเองเราก็จะรู้แล้วว่ามันเหนื่อยการที่จะหาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์
อืม อืม
เราก็จะหยุดได้ด้วยตัวเราเองด้วย
พ่อล่ะคะชื่นใจไหมคะลูกไม่ หลงซูบารุ ค่ะ
เรื่องรถนี่ก็แม่เอาอยู่
อ๋อแม่เอาอยู่โอ้โห
ถ้าแม่เอาไม่อยู่ เออ
อ๋อเอาแม่เป็นอย่างแรกนะคะพ่อจะเป็นแรงเสริม
ได้แม่ นะฮะแม่ดี
ค่ะ
ลองทำนี้นะลูกลองทำนี้นะ
ค่ะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะลูกนะ
ค่ะ
เขาก็ดีนะ
ค่ะ
ก็ไปก็หน้างอเหมือนเดิม
ค่ะ นั่งเหมือนเดิม
นิดหน่อย
ค่ะ
นิดเดียวอ่ะไม่มาก
ค่ะ ค่ะ
โตมาก็เหมือนเด็กอะครับ
อ่า
ทำงานก็เก่งนะ
ค่ะ
ออกนอกบ้านก็แมน
ค่ะออกนอกบ้านแมนแต่อยู่บ้านหน้างอ
นะ อยู่นี่
<laughs> อยู่บ้านงอน
เหมือนลูกเล็ก
เหมือนลูกเด็กลูกเล็ก
นะ โอเคนะ
ค่ะ
พอออกนอกนี่ทำงานกันแน่นอน
มืออาชีพน้องตุ้ยมืออาชีพมาก
แล้วก็พออยู่บ้านนี่ก็เหมือนลูกคนเดียวอ่ะนึกออกไหม
ค่ะ ค่ะ
อ้อนเอานู่นเอานี่
อ้อนขนาดไหนคะน้องตุ้ยนี่เห็นแมนๆอย่างนี้เวลาอ้อนอ้อนยังไงคะ
ก็ ไปกินนี่นะป้าต้องทำ
ค่ะ
ไปซื้อต้องวิ่งซื้อ
ค่ะ
นะครับแม่ครับ
พี่ภูยังเล่นแต่คอมพี่ตุ้ยนี่วิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดกับตู้เย็น พ่ออ้อนแม่ตลอดยิ่งกว่าพี่ภู
คืออย่างกับแม่เนี่ยเขาจะเป็นคนขี้น้อยใจนะถ้าเกิดผมเคยทำอะไรแล้วผมไม่ทำเหมือนเดิมเนี่ยเขาจะน้อยใจจะงอนแล้วงอนแล้วก็งอนเขาเรียกอะไรงอนต่อเนื่องด้วยเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วกว่าเราจะรู้ว่าเขางอนเรื่องอะไรแล้วเราจะมารู้
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
หลังจากนั้นประมาณอาทิตย์นึงอย่างเช่นเราเคยหอมแก้มก่อนออกจากบ้าน
ค่ะ ลืมหอม
หอม แล้วเราลืมหอมงอนเป็นอาทิตย์เลยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขางอนเรื่องนี้ก็จนมารู้ทีหลังก็จะรู้อย่างทุกวันนี้ผมก็จะทำอะไรที่ยังเหมือนเดิมเช่น
ค่ะ อ๋อ เหรอคะ
จับนมแม่เหมือนเดิมนะฮะไซส์ซอกคอลวนลามภรรยาพ่อตลอดเวลาอย่างเงี้ยซึ่ง
โอ้
เขาก็จะรู้สึกดีจนตอนนี้ผมอายุ28ผมก็ยังทำเหมือนเดิมซึ่งจนป้าหมายหัวแล้วว่าเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีเมียบ้างเขาจะมาทำเมียผมบ้าง
ค่ะ
ซึ่งผมก็พยายามเบาๆเรื่องทำเมียเขาแล้วนะฮะผมแต่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นการเติมเต็มทำให้เขามีกำลังใจอยู่ต่อไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้เขาอยู่บ้านเขาก็อยู่กันสองคนตายายนะแล้วผมก็จะมีโอกาสอย่างเช่นวันนี้ถ้าเกิดเสร็จงานก็จะมีโอกาสได้ไปกินข้าวกันเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ด้วยทำงานก็อย่างที่พี่ตั๊กบอกว่าถ่ายละครนี้ก็7 วันก็จะแบบไม่ค่อยได้เจอกันก็จะมีแค่ตอนเช้าก่อนจะออกไปก็หอมแก้มไปแล้วนะป้าไปแล้วนะอย่างเงี้ยพอตกตอนเย็นกลับมา
อืม
4-5 ทุ่มหรือวันไหนถ่ายเลิกดึกมากๆก็จะเข้าไปหอมแก้มตอนเขาหลับแล้วก็จะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะหอมแก้มทุกวันวันนี้หอมหรือยังคะ
เมื่อเช้าหอมไปแล้วครับผม
ค่ะซ้ายหรือขวาคะ
เมื่อเช้าซ้ายครับครับผม
ค่ะ